เนี่ยเห็นไหมสีด
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเห็นไหมบอกว่าเป็นเสื้อพีเอ็มเลย
อ๋อสีดำกับสีฟ้า เอ้ย มาแล
สติ๊ก้เกอร์เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วบอกเห็นไหมเห็นไหม
วเออ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วเสื้อของพี่ พี่หนุ่มเอ็มเมืองโอ่ง
พีเอ็มครับผมช่วยได้รับเลย
และพี่นเรศพี่ต่อนะคะ เอ่อ ได้ยินน้องเอกบอกว่า แท็กไปที่เฟซเดิมเนาะเฟซเดิมของเจ๊พึ่งมีปัญหา หัวหน้าเจยเย่อะทดสอบทดสอบสิ
ใส่ได้ไหมพี่
หัวหน้าทดสอบ ทดสอบใส่โอ้ย
โอ้เนี่ยผมสั่ง ผมสั่งชิ้นนี้ไป
อะไร
ของของนี้มาอย่าง
เด
หยัง
ไอเราก็ไม่กล้าแกะเนาะก็นึกว่าแต่ของ ของ <laughs> ของเด็กๆเขาสั่ง อุ้ยตัว
ผมใส่เอ็กซ์ แอล อ่ะ โอ้เสื้อสวยดีเด็
เออนี่แหละอันนี้ เอ็กซ์แอล
โอ้สวยดีเด็
อืม
อีนี่ครับอ้าถ่ายถ่ายถ่ายหัวหน้าจอยได้รับแล้วนะครับผม
สวยดีเด็ ได้รับแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับของครับ
อืม
เกี่ยว
พร้อมสติกเกอร์สองใบนะครับผม
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs>
สติกเกอร์ พี เอ็ม ครับ ช่อง YouTube หนุ่มเอ็มเมืองโอ่งนะครับผม
ได้ หนุ่มเอ็มเมืองโอ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หนุ่มเอ็มด้วยนะครับ
ไปกดติดตามได้ครับ
เออโอเค เพื่อนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์หนุยเฉียบอ่ะ
อู้ใส่ได้พอดีเลย
เอ้
พอดีเลยลูกพี่
ย
พอดีครับ
พอดีค่ะ
ข้างหลังก็พอดีเลย
เฮ้ยเป๊ะ เป๊ะ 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 ว้าว
นี่ครับใส่เสื้อโปรโมทนะมาถึงก็ต้องลอง ผมใส่ผมสั่งเอ็กซ์
สีฟ้า
แอล ไปอะแต่เป็นสีฟ้า
สีฟ้า อาร์ตลองใส่สีฟ้าให้แม่ที่
อืมไหน
ไม่ใส่ M
ไซส์ M
ไม่มาใส่ให้แม่ดูก่อนเร็ว ไม่ใส่ให้ลุง
นี่อ่ะเห็นไหม
อันนี้เอ็กซ์
ให้ลุงเอ็ม
แอล
เขาเขาพิมพ์เขาเขียนมาด้วยใช่ไหม
เร็วหนูเร็ว
เจ๊พึ่งเนี่ยเห็นไหม
อาร์ต มาโปรโมทให้ลุงเอ็ม เร็วลูกเร็วมาเร็ว
ได้เปิดช่องยังอ่ะ
เปิดแล้ว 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 เออ หัวหน้าจรเจ๊พึ่งแคสซิ่งค่ะ
<laughs>
เร็วไปใส่ให้ก่อนโปรโมทให้ลุงเอ็มลูกลุงเอ็ม
ก็ ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจนะครับผมชุดหนึ่งครับเสื้อเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็สติกเกอร์แผ่นหนึ่งครับก็สามร้อยบาท
สติกเกอร์แผ่นหนึ่ง สามร้อยบาท อ่ะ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 
ส่งฟรีครับ
ไซส์ M ไซส์ M
ก็ทักเฟซไปหาพี่เอ็มได้ครับผม
ที่ทำยังกระตะคองตัวใหญ่กว่าเกินแม่สักเท่าไหร่ดอก
ใหญ่
เสื้อพี่หนุ่ม
ใหญ่ดอก
พัมพะรัมพัมพัม
นี่ เฮ้ยไม่ใหญ่ สวยด้วย
เพราะผมก็สั่งสีฟ้าไป
เออเจ๊พึ่งก็สั่งสีฟ้า เจ๊พึ่งว่า
คนดำใส่สีฟ้า
โอ้ยเอาไว้ติดรถเจ๊พึ่ง
สองอันเลย
โอ้ยจะไปติดรถของอาเบดเดี๋ยวอาเบดมานะ เฮ้ยหัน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 หลังหันหลังหน่อย เอ้น้องอาร์ตใส่ได้พอดีเลยครับ
นี่ มาใส่ได้พอดีเลย
อืมไซส์ M พอดีเป๊ะ สวยงาม นี่ ต้องให้เครดิตกับเอ่อจานออสจานออสเขาบอกว่า <laughs> อยากได้อยากได้เสื้อไหมทุกคนเราก็เลยเข้าไปดูในไลฟ์สดพอดีเราก็เลยได้สั่งนะคะ ทุกคน
นี่ เป็นแบบ
ก็เลยได้
สกรีนจุ่ม
สกรีน
อืม
ถือว่าทนนะครับ
สวย สวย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 ค่ะ
เออสวยแล้ว
สวย โอเค โอเค
โอเคเลย
เฮ้ย
เนี่ยพูดถึงว่าเราก็ทำนี้ก็ได้จริง
อืม
มันก็น่ารักน่ารักอีกแบบเนาะอืม
งบไม่เยอะด้วย
เออ ใช่
แล้วก็ไปบอกอื่นว่าจะเอาขนาดไหน
<laughs> เราอยากทำแจกมากกว่า <laughs> เราก็แทนคำขอบคุณไง เรายังไม่ได้มีอะไรแจก
ช่องใหม่กำลังกำลังอัพคลิปใหม่
ก็นั่นแหละก็ไม่ตัวหนังสือเราเลือกได้ว่าจะเอาใหญ่ไม่ใหญ่
อ๋อเหรอ
ไง
มันอยู่ที่เราเลือกเราอยู่ที่เราออกแบบไปให้เขา
อืม ใครออกแบบเป็นไหมก็ให้อื่นอ่ะออกแบบให้ปั๊บเลย
ไม่ถ้าร้านเป็นบางร้านนะเขาออกแบบให้แต่เขาก็จะให้เราดูว่าจะเอาตัวหนังสือเท่าไหร่จะออกแบบแบบไหนจะเอาแบบไหน
ก็ อืม
อ๋อเหรออ๋อ
ถ้าเป็นร้านปักอ่ะเป็นร้านปักอ่ะเขาต้องให้เราออกแบบเอง
<laughs>
โอ้โหก็ถือว่าเป๊ะๆ
โอ้โอ้โอ้เอาขึ้นรถเข้าเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้
ผมว่าเขาขอบน่าจะจะสะท้อนแสงนี่ขอบอืม
สะท้อน อ๋อเหรอ
ตรงนี้สะท้อนแสง
อีสวยเด้นี่ พี่หนุ่มเอ็มเมืองโอ่งนะคะทุกคน
พิมพ์น่าจะพิมพ์ตรงนี้ด้วยนี่
ใช่ไหม
มานี่เพื่อนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อี
เนี่ย
เฉียบอะเออ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ผมชอบสติกเกอร์นี้มากเลยอ่ะ
เนาะอ๋อ
<laughs>
นึกว่าจะชี้ของ YouTube พี่หนุ่มเอ็มห้อย โอ้ย โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ช่อง YouTube ของเรานะคะ เป็นช่องรองอาจจะเป็นช่องหลักหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่เรารู้คือ
ก็เวลาถ่ายก็ถืองี้เลย
เรามีความรู้สึกว่าเราจะได้กลับมาพบปะเพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนแฟนของเราแล้วนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะนี่เราก็โซยบักม่วงกันด้วยจ้ะน้ำลายแตกยั่วๆจ้า
ผ้าก็โอเคซับเหงื่อดีด้วย
อืม เดี๋ยวจะซักให้หัวหน้าจะได้ใส่พรุ่งนี้เลยจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้หัวหน้าจุ้ยไปออกงานก็จะใส่เสื้อโปรโมทให้ครับพี่เอ็ม
<laughs> ถึงเป็นที่เรียบร้อย
ผมกะแล้วว่าไงต้องเป็นเสื้อเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
บอกแล้วเป็นเสื้อ
เนี่ย
ก็ไม่กล้าเนอะ
นี่ นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเขาว่าเราจะไปแกะของลูกขึ้นมาถ้าเกิดลูกสั่งมาอีกอะโอ้ยตายเลย
สายเลย
เออ แม่แกะของหนูทำไม
มาจากระยองครับ ระยองนี่น่าจะอ่าพี่พี่นเรศนะใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่พี่นเรศอยู่ระยอง
เพราะพี่นเรศก็ต้องเป็นคนส่งให้พี่เอ็มอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่ใช่
ส่งไป
ตัวแทน
ใช่
อืม เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนของพี่หนุ่มเอ็ม
อืม ก็โอเคอะ
ก็ถ้าเอฟซีคนไหนอยากได้นะครับเสื้อครับก็ของพี่หนุ่มเอ็มครับก็ไปสั่งได้ครับผม
อืม
สามร้อยส่งฟรี
ชอบแต่เพื่อนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ใช่ไหม เพื่อนน้อยจะร้อยเปอร์เซ็นต์
เฉียบจริงเฉียบมาก แต่อันนี้ก็เฉียบเพื่อกันเลยค่ะเนี่ยบอกเลย
ช่วยกันครับช่วยเดือน
ยั่วๆจ้า
ไม่รู้ว่าบ้านเตรียม
กินน้ำกันเด้อ
ไปถึงไหน
อืม โอ้แซ่บ
อ่าลองกล้องแจ่มไหม การสั่นได้ด้วยดิลองเขย่าอย่างงี้ป่ะเห็นไหมนิ่งกริบ
นิ่งกริบเลยเหรอ
ดูของผมอะสั่นอย่างงี้ไปแล้วนี่แหม
เอาล่ะ
เออก็ดูอะดู ถึงแค่เราสั่นเห็นไหม
อ๋อ
เจลองสั่นอย่างงี้ดิของเจอะ ฮะนิ่งกริบเห็นไหม
โอเค
เออ
เลย
ดีไหมกล้อง
เอฟซีฟังเพลงอะไรครับ
อืม
เอ๊ะอย่า
อืม
เองไม่ขาดเพียงคนเดียวนะ
เพื่อเอฟซี ไม่มีใครโอเคค่ะ
แม่เองแม่เองไม่ค่อยเท่าไรนะ
เราก็จะ bye bye กันแล้วนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ในช่องใหม่หัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งค่ะรักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ้ผึ้งเหมือนเดิมเช่นเคยคือเพิ่มเติมของความคิดถึงร้อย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 เปอร์เซ็นต์นะคะสวัสดีครับ
อืม